ขั้นตอนการบำรุงผมด้วยเคราตินสดนะคะ ให้เราสระผมด้วยแชมพูเปิดเกล็ดผมสองรอบนะคะ เป่าแห้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มาไล่ลง เคราตินสดทีละช่อให้ทั่วทั้งศีรษะ ทิ้งไว้นะคะ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เป่าให้แห้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ทำการรีดนะคะ เพื่อผลักเคราตินเข้าสู่แกนในเส้นผมนะคะ การรีดนะคะก็ใช้อุณหภูมิให้เหมาะกับสภาพเส้นผมนะคะ อย่างเคสนี้สภาพเส้นผมนะคะไม่ค่อยแข็งแรง ทำสีบ่อยนะคะ ซ้ำเชื้อ เราก็ใช้ความร้อนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ เคสไหนที่มีผมแข็งแรงหน่อยนะ ก็ใช้ได้ถึง สองร้อย องศานะคะ การรีดเพื่อผลักเคราตินเข้าสู่แกนในเส้นผมนะคะ เราจะไม่จับผมช่อใหญ่นะคะ ให้จับเป็นช่อบางๆนะคะ แต่ละช่อก็ควรจะรีดนะคะ ห้าถึงเจ็ด รอบนะคะ รีดเรียบร้อยแล้วก็ให้ลูกค้านะคะ พักผมไว้สองวันค่อยสระผมได้นะคะ การทำเคราตินสดนะคะ จะช่วยให้ผมมีสุขภาพดี ไม่เปราะหักง่ายนะคะ ลดการชี้ฟูของเส้นผม